สวัสดีครับบอลนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันยามแลงครับผมคลิปนี้บอลนี่มีนัดกับช่างเด้อนะครับที่บอลนี่เอารถพี่เสือไปซ่อมระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ
จ้า
สืบเนื่องจากเอบอลนี่ไม่เย็นนะครับก็ได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่นะครับเดี๋ยวไปฟังค่าใช้จ่ายที่บ้านช่างผู้ดาว่า เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับก่อนหน้านั้นบอลนี่ก็ซ่อมมาแล้วประมาณสองเดือนก่อนที่เราจะเดินทางกลับลาวนะครับแล้วก็กลับมาไม่เย็นอีกแล้วก็เลยส่งไปซ่อมอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ครั้งนี้ถือว่าโอ้โหซ่อมไป น่าจะหนักอยู่นะครับผมเดี๋ยว ไปบ้านช่างดูแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายรอบนี้จะหมดไปเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็พายุเข้าเด้อนะครับ ไปไหนไกลโบได้เลยนะครับเพราะว่าพายุบัวลอยเข้าหนักมากนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมอีกหรือเปล่าครับผมบรินี่ก็เตรียมตาข่ายรอแล้วล่ะ ถ้าฝนมาปุ๊บกัดลงไปใส่เลยนะครับนี้่
โอ
เอารอฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แรกว่าจะปักเบ็ดวันนี้ก็เอ่อบ่ปักละ กลัวฝนตกแล้วก็น้ำขึ้นนะครับก็เลย
จ้า
งดก่อนหากินช่วงนี้นะครับท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วล่ะนะครับเมื่อเช้าขึ้นไปบ้านสวนฝนตกหนักเลยนะครับหนักแบบ คุยกันบ่รู้เรื่องเลยเนาะ
จ้า
<laughs> เสียงฝนดังมากนะครับไป พร้อมแล้ว นัดช่างตั้งแต่เที่ยงนะครับ บรินี่ก็เพิ่งจะ ทำภารกิจแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ เอารถอีป๊อกไปซ่อมหมดไปประมาณ หกพัน นะครับ แล้วช่างก็บอกว่า สายหม้อน้ำมันเก่ามันมันกรอบเลยเด้อซื้อมาเปลี่ยนนี่ก็เลยซื้อมาใหม่แล้วก็
จ้า
จะเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นด้วยก่อนหน้านั้นมันเป็น น้ำธรรมดา
อ๋อ
กลับเข้ากลับออกนะครับ อีป๊อกเข้าร้านซ่อมออกมาพี่เสือเข้าต่อ จะไปรับพี่เสือวันนี้อีป๊อกเข้าไปต่ออีกโอ้ช่วงนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายครับผมงานหนักเลยนะครับบ่ซ่อมกับบ่ได้นะครับ ไป ไอ้ บ้านช่างก็ไม่ไกลนะครับประมาณสัก ห้ากิโลนี่แหละ
จ้า ตอนนี้ก็มาฮอดร้านซ่อมรถแล้วเด้อจ้าแต่คือว่าเงียบเหงาแท้น้อเจ้าของร้านอยู่อยู่บ่ล่ะ
ช่างไม่อยู่บ่
<laughs>
ช่างไปไหน
โอ้โหนี่หลังจากที่บ่ได้พ้อหน้ากันดนรถพี่เสือจอดไว้จนอันใยแมงมุมขึ้นอันนั้นแล้วเฮ็ดหังแล้วบ่นี้
หนึ่งอาทิตย์พุละนะครับ
ป๊าดที่โตตอนพ่อเพิ่นเอามาสอมกับเบิ่งผู้กระสอบถ่านก็ยังบ่ทันเอาลงแต่รถอยู่เด้อผู้ยังอยู่ในก้นรถอยู่
ตั้งแต่ไปตกปลาอยู่ยุใส่เนาะ อุปกรณ์ตกปลายังเต็มอยู่
<laughs>
เรียบร้อยป่ะ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทลองดูก่อนนะครับ
เอาไว้ที่ไว้ประกันหกเดือนเลาะนี่ค่ะมีปัญหายังมาเลยแอร์ค่ะ
ขับดูเลยป่ะ
เออ
ไป ลองขับดูสักสามกิโล ว่าเอเย็นหรือเปล่านะครับ
จ้า
มา ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวไปทดลองรถใหม่ก่อนจ้า หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนหนึ่งอาทิตย์ <laughs> อ้าว ฟึบ โอ้โห
โอ้ สตาร์ทติด ง่ายมาก
เย็นอยู่เย็นอยู่จ้ะ
เย็นแล้วป่ะ โอ้สตาร์ทปุ๊บเย็นปั๊บ ชืบ เดี๋ยวลองสักสามกิโล
จ้ะ
เย็นหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเย็นแล้วเด้อนี่สตาร์ทนะ
ฮอดสิหนาวพุ่นล่ะ
หันเอมาฝั่งนี้หน่อย
ไปเลย
ตอนนี้ขับออกมาได้หนึ่งกิโล รู้สึกว่าหนาวแล้วเด้อ
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่ ช่างก็ส่งวิดีโอให้ดูแล้วล่ะ วัดได้ประมาณสิบเอ็ดองศานะครับ
ว้า
น่าจะได้อยู่
ว
เฮ้ยเริ่มหนาวแล้วครับผม
สุดยอดเลยล่ะจ้ะไปเที่ยวหน้าร้อนนี่เหมาะขนาดเด้อกับแอร์รถเย็นๆนี่คันว่าเอาไปเที่ยวหน้าหนาวนี่บ่ไหวบ่มีแอร์ก็พออยู่ได้อยู่
เย็นจ้อยๆนะครับ โอเคผ่านครับผม ไม่ต้องถึงสามกิโลก็ได้ สองกิโลก็ กลับได้เลย โอ้เย็นครับปัญญัง เย็นจนหนาว
เป็นจังใดนิ่มอยู่บ่
โอเค
ได้ยินบอกว่าให้สร้างเอาพี่สังเขาเข้าให้ใหม่
อ่าเพลาหน้า ตอนนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อได้แล้วเด้อนะครับ
อ๋อ
โอเคได้อยู่ ปล่อยมือได้เลยนะครับ
<laughs> หวังว่าจะบ่ล่มขี้ตมแน่นอนเด้
<laughs> เอาลุ้นกัน โอเคขับเคลื่อนสี่ล้อโอเคแล้ว ชึบ
เอาของเก่าใช่
โอ้
แต่คอมอ่ะเป็นเห็น คอมนั้นตัวนั้นมันมันมีไอ้ไอ้สวิตช์ตูดคอมอันนี้มันบ่มี
อ๋อ
ไปซื้อมือสองมากอ่ะ ซื้อมาตั้งสามพันห้าเขาซื้อเขากับบรับประกันให้ซื้อของเขานี่เอา ซื้อสองพันห้าเขาประกันให้หกเดือนถูกเอา
อืม
แน่นอนวะ
โอเค
เออเย็นแน่
เย็นฉ่ำ
อืม ก็มีปัญหาอย่างติดเบิ่งก็ได้ทำมันตัดบ่ตัดให้ลองเบิ่งก็ได้เอา
โอเค เอาเลยโอเคก็โอเคแล้ว
เออ เออมันเขาใส่เฟืองมันบิดหน่อยนึงมันก็เลยมันก็เลยเวลาเค้กนะ
อ๋อ
บาดนี้มันก็นิ่งนะ
รอบนี้ก็ได้เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยน คอยเย็น แล้วก็ สาย A นะครับสาย A ก็ มันกำลังจะรั่วช่างบอกก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ น้ำมันเครื่องเกือบแห้งก็เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ ล้างแอร์ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละคอมเพรสเซอร์ก็ได้ซื้อต่อช่างนี่แหละนะครับตัวเก่ามันเป็นของจีน
จ้ะ
แปลว่ามันมันทำงานมันไม่ตัด
อ๋อ
แม่มันทำงานตลอดมันทำให้รถเรากินน้ำมัน
จ้ะ
บรินี่ก็ว่าอยู่นะครับ ขับไปแป๊บเดียวเติมน้ำมันห้าร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ค่าเฉลี่ยก็คือประมาณ
<laughs>
กิโลละสองบาทเจ็ดสิบ
จ้ะ
ถือว่าแพงนะครับ
โอ้
แมนกิโลละสองบาทกว่าถ้าเราขับแบบ ขับแบบไม่ถึงกิโลจอดไม่ถึงกิโลจอดนี่เกือบกิโลละสามบาท
อ๋อ
อันนี้เครื่อง สองจุดห้านะครับ
จ้ะ
เครื่อง สองจุดห้า กับกินน้ำมันคือกันเด้อเพราะว่ามันเป็นรถรุ่นเก่านะครับ
จ้ะ
อายุก็ ยี่สิบปีแล้วล่ะ ตอนนี้บริษัทนี้กำลัง กำลังไล่ระบบอยู่ ก็ ก่อน รับรถมาก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนไดสตาร์ท เช็คระบบเครื่อง
<laughs>
เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนคลัตช์ ใกล้จะครบแล้วล่ะ
เว้าง่ายๆ ตอนนี้ราคาซ่อมรถกับราคาไปซื้อรถมาน่ะ เท่ากันแล้วจ้ะ <laughs>
<laughs> แต่ก็ยังไม่ได้หมดเยอะนะครับก็ ซ่อมไปประมาณสัก ประมาณยังไม่ถึงสามหมื่นเนาะ ยังไม่ถึงสามหมื่นนะครับ เอาก็ทยอย ซ่อมเรื่อยๆนะครับ ไป ถามช่างก่อนค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับ
อ่ามาเคลียร์ค่าเสียหายกันจ้า
แทนแทนแทนสามหมื่น
โอ้
โอ้โหค่าช่างหมื่นห้า อันนี้พูดเล่นนะครับผม
อืม เอาดี
นี่ ค่าช่างทั้งหมดก็ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบบาท
ๆ จ้า
ถ้าเราไม่เปลี่ยนคอมมันก็ถูกอยู่ผัดคอมมันเสีย
จ้า
มันก็เลยซื้อต่อช่างนะครับ
จ้า
อ่าโอเค ออกไปแล้ว
เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
คอมรับประกันหกเดือนเด้อระบบเอรับประกันหกเดือนมีปัญหาอย่างไรมา
คอม คอมรับประกันด้วย
จ้า
หกเดือน
เอก็รับประกันด้วยหกเดือน
จ้า
ใครอยากมาซ่อมก็ มาได้นะครับผมที่ บ้านบึงน้อยก่อนถึงปตทเต่างอยประมาณสักหนึ่งกิโลตรงสามแยกเข้าตัวเมืองสกลนครนี่แหละบริการดีมากนะครับ
จ้า บริการดี อันใดเสียเพิ่นแนะนำว่าจะเปลี่ยนบ่หรือว่าซื้อใหม่หรือว่าบ่ซื้อก็แล้วแต่ลูกค้า
ก็จะให้คำแนะนำเนาะใครอยากมาซ่อมก็มาเด้อราคาเป็นกันเองนะครับ
จ้า
ต่อรองราคาก่อนซ่อมแม่ไม่เหมือนร้านที่บอลนี่เคยไปซ่อมนะแต่ไม่บอกว่าร้านไหน
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้บอกราคาเลยนะครับพอจ่ายเงินออกมาโอ้ตกใจนะครับเอ้า
จ้า
คันนี้ซ่อมต่อนะ
อ่ามาเบิงมาเบิง
ทำอะไร
<laughs>
<laughs> อันนี้เปลี่ยน ท่อหม้อน้ำดิ
เออเอามาเอามายัง
เปลี่ยนท่อหม้อน้ำเข้ามาแล้ว
เออเออเดี๋ยวเปลี่ยนนะ
<laughs> โอ้ย เอาคันหนึ่งออกปัดเอาคันหนึ่งเข้าจังละคักเด้อโซอันรถรอบนี้ก็ได้
อ่าคันนี้จะซ่อมไว้ให้สารดำขับเลาะบ้านนี่แหละ แต่บอกให้ขับไปไกลนะ
<laughs> จ้า
อ่า
นี่ล่ะจ้ามีรถก็ต้องได้ซ่อมเป็นของธรรมดา
โอเคโอเค เขาจะเฮ็ดให้บ่เอาบ่เอาดอก
มีรถ โอเค เรียบร้อยครับผมจ่ายตังค์เรียบร้อย ช่างบอกว่าไปขับดูก่อนเด้อ ถ้ามีปัญหาอะไรก็กลับเข้ามาดูแลได้นะครับผม ลองไปขับดูก่อน รับประกันหกเดือนเพิ่นว่า
โอ
ถ้าไม่เย็นนะไม่มีค่าใช้จ่าย
้
นอกจากว่าระบบมันเสียนะ แบบว่าคอยร้อนคอยเย็นมันเสีย
จ้ะ
คือช่างไม่รับประกันนะครับช่างก็จะรับประกันแต่ ตัวที่เราสั่งกับช่างหั่นละนะครับ อ้าว
อืม
ไปรอดไหนดีทีนี้
ไปไสก็ไปได้
น่า
แต่ไปได้อยู่บ่ล่ะตอนนี้
น่าจะบ่ทันแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็กำลังจะหกโมงเย็นแล้วครับผม ว่าจะไปเลาะริมอ่างซะหน่อยน่าจะไม่ทันนะครับมืดพอดีวันนี้ว่า ห้าโมงยี่สิบตอนนี้แต่บรรยากาศเหมือนหกโมงเย็นนะครับเพราะว่าท้องฟ้ามันมืดครึ้มเนาะ
จ้ะ แม่น
มืดแล้วบ่ได้ไปเลาะจ้อย บ่เลาะวันนี้กับพรุ่งนี้แล้วค่อยไปทดสอบรถนะครับว่า หลังจากที่เราใส่เพลาขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องไปขับรถทดสอบเอซะหน่อยนะครับ
จ้ะ
เผื่อได้มีการเดินทางมันจะได้ ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวมาแวะบ้านสวนก่อนครับ วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับพายุเข้า สองวันแล้วล่ะนะครับ น้ำล้นสระหรือเปล่านะครับต้องขึ้นมาดูก่อน เป็นไงวันนี้ วันนี้ชวนขึ้นมานอนบ้านสวนเด้อนะครับ เป็นไง
สดชื่นกับบอนจ้า
มาอยู่บ่
มาจ้า
อุ้ย ขึ้นกวาดเลย ขึ้นกวาดห้องเลยนะครับ อันนี้บรรยากาศประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงเย็นเด้อ ใกล้ค่ำแล้วเนาะ
บรรยากาศประมาณห้าโมงครึ่งแต่ว่าเบิ่งเทิงผ้ามื้อนี้นะคล้ายๆคือหกเจ็ดโมงนี่ล่ะเบิ่งดอกไฟเทิงเฮือนสตรัมก็เจนออกตอนนี้
เออ บสว่างเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีแดด
จ้ะ
ไปดูน้ำสระหน่อย ท่อตันหรือเปล่า ฝนตกหนักกลัวแต่ท่อตันนะครับถ้าท่อตันปุ๊บคันหนองบรินี่ถล่มแน่นอนนะครับ
อู้
โอ้ยน้ำขุ่นขุ่น ขุ่นมาก
ข้อเสียของการที่ฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะมันจะเฮ็ดให้น้ำหนองเราขุ่น
อืมรู้สึก
บ่คือ เฮาบ่คือเราเอาน้ำคลองเข้ามาเด้อ
รู้สึกว่าน้ำขุ่นมากนะครับนี่ เป็นสีกาแฟเลยครับนี่นะ กาแฟเอสเปรสโซ่
<laughs> พูน
ไปไปดูไก่ทีนี้ ไก่เป็นไงบ้าง บุฟเฟ่หมดหรือยัง
ป๊าดเงียบสงบคักปานหยังบ่แม่นพากันเข้านอนแล้วบ่
<laughs> เข้านอนเรียบร้อย
<laughs> กุ๊ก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 
อ๋อ นอนสองคอกเลยนะครับ
จ้ะ
ปกติเขาจะนอนคอกนี้ นี่แบ่งกันนอน คอกละห้าตัว
จ้ะ
นี่ โอเค ปลอดภัย
ป๊าดโธ่พูนพากันนอนอย่างสบายใจเลยพอแต่ได้ยินเสียงผู้เจ้าเท่านั้นแหละจุ๊กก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 ุ๊กอยู่
หัวหารหมดแล้วบ่
ยังอยู่จ้ะ
อ๋อ ยังอยู่ ให้บุฟเฟ่แบบจุกๆเลยครับ
นอนเลยนอนเลย พูนพูนส่องซ้ายส่องขวานอนั่นนอ
โอเค วันนี้กลัวแต่ท่อน้ำตันนี่แหละ
พูน <laughs>
อ่าโอเค กลัวแต่หอยเชอรี่มาตันปากท่อ ถ้าตันปากท่อนี่นี่ ถ้าคันนี้ถล่มนะ งานเข้าแน่นอนนะครับ อันนี้เราใส่ท่อใหญ่ก็จริงแต่ว่าเเราต้องขึ้นมาดูบ่อยๆ
จ้ะ
เพราะมันมีเศษไม้นะครับ ปลอดภัยหายห่วง ไปกลับนอนนาครับผม มืดแล้วมืดแล้ว บริถือไฟฉายขึ้นมานะครับ
<laughs>
อันนี้เว็บมาดูเฉยๆมาเร็ว พูนพูน หนาวบอกคอฟฟี่
ยู ตุงตุยคอฟฟี่งอนแง่นไปทางใดบ่แม่นงอนแง่นไปหาลี่ได้ลูกแล้วบอกงอนแง่นนะ
พูนพูนพูน ไปใส่มา ปาโถปาโถ ไป เร็วเร็ว
ความละคิดฮอดกันคักน้อ
มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนอนนาแล้วครับผม วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ ฝนตกหนักเนาะ
จ้ะ
พายุบัวลอยเข้าหนักมากนะครับผมก็ถือว่าหนักกว่าพายุ ลูกก่อนหน้านั้นเนาะเดือนนี้ก็โอ้โหค่าใช้จ่ายครอบครัววันนี้ก็ รู้สึกว่า เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะที่สุดเนาะ
แม่นจ้ะ
เยอะที่สุดในการใช้ชีวิตคู่นะครับเดือนนี้นะ เริ่มต้นด้วยโดรนบรนี่ก็พังนะครับมันมันเปิดแล้วไม่ติด ว่าจะส่งซ่อมก็ยังหาร้านอยู่ยังหาร้านไม่ได้นะครับก็ศึกษาในกลุ่มอยู่ยังไม่ได้ส่งซ่อมนะครับแล้วก็ รถอีป๊อกเนาะรถเก๋งวันนี้ก็พังนะครับก็หมดไปประมาณ หกพัน เนาะ
จ้ะ
ไม่ซ่อมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถคันแรกของบอลนี่ด้วยแล้วก็มันเป็นรถแห่งความทรงจำนะครับเป็นรถที่มันยังใช้งานปกติอยู่แต่ก็อยากซ่อมว่าจะหัดขับรถให้สารดำอยู่นะครับแต่ หาพื้นที่อยู่นะครับต้องหาลานกว้างๆว่าจะให้ขับรถไปตลาดก็ได้ประมาณนี้แหละไม่ต้องขับไปไกลนะครับเพราะว่า
จ้ะ
ไม่สามารถทำใบขับขี่ได้เนาะแล้วก็ กล้องบอลนี่เนาะ ก่อนหน้านั้นเราเข้าไปรับกล้องที่ โรบินสันเนาะ คิดว่าจะใช้งานได้ปกติพอกลับมาชาร์จนะครับมันมันชาร์จไม่เข้า น่าจะเป็นที่แบตเสื่อมเพราะว่าบอลนี่ชาร์จทั้งคืนทั้งวัน ชาร์จโบเข้าเลยเข้าแค่สามสิบ
จ้ะ
พอมากดถ่ายปุ๊บ ไม่ถึงหนึ่งนาที แบตหายเลยนะครับผมน่าจะเป็นแบตเสื่อมบอลนี่ก็ ติดต่อร้านที่เราซื้อกล้องเพราะว่ากล้องบอลนี่มีประกันเนาะเขาบอกว่า แบตกล้องนะไม่มีในวงประกันเด้อนะครับเพราะว่าแบตมันเกิดจาก
แม่น
การใช้งานของเราเนาะน่าจะเกิดจากบอลนี่ส่ง ส่งกล้องไปซ่อม ประมาณสัก สองเดือนกว่า
จ้ะ
ทางร้านเขาน่าจะไม่ได้ชาร์จแบตให้นะครับแบตมัน น่าจะเสื่อมเพราะว่าตอนที่เราใช้งานนะ เราชาร์จวันละสองรอบนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นเพราะว่าเรา ใช้ถ่ายคลิป พอไม่ชาร์จเช้าเย็นระยะเวลาสองเดือนกว่ากล้องมันแบตมันก็เลยเสียนะครับตอนนี้ก็ กำลังหาร้านที่จะเปลี่ยนแบตอยู่วันนี้ก็ติดต่อไปหลายร้านนั่นแหละ กล้องที่บอลนี่ใช้เป็น ดี เจ ไอ Pocket สาม ไม่มีร้านที่แบบว่า มีอะไรเรื่องแบตเลย
โอ้
โอ้บอลนี่งานเข้าเลยนะครับ ถ้าไม่มีร้านเปลี่ยนก็น่าจะได้ทิ้งนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีร้านเปลี่ยน
จ้ะ
ส่วนศูนย์ที่เราซื้อก็เขาบอกว่ามันต้องได้สั่ง
นาน
สั่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้นานไหมขนาดนี้เราส่งซ่อม ก็เกือบสามเดือนเนาะ
จ้ะ
ถือว่าโอ้นานมากนะครับช่วงนี้ก็ มีแต่อุปสรรคเนาะช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับวันนี้หาตังค์เก่งก็จริง ค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับหน้ากล้องหลังกล้องก็ เยอะนะครับหลังกล้องก็มันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนาะเพราะว่าเรา ใช้ชีวิตแล้วก็ เราทำคลิปมันก็ต้องได้ซื้ออุปกรณ์หลังกล้องอีก
จ้ะ
หลายอย่างเนาะเราก็ ไม่ได้พูดออกคลิปทุกช็อตทุก ทุกอย่าง พรุ่งนี้น่าจะ ได้เอารถพี่เสือไปลองเด้อถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกก็ น่าจะอยู่บ้านนี่แหละ
<laughs> สรุปค่าใช้จ่ายรถพี่เสือนี่อยู่เท่าอยู่ที่เท่าใด
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยนะครับ
ห้าพันหกร้อยรถพี่เสือนะห้าพันหกร้อยส่วนรถอีปอกนะหกพันโอ้แล้วก็ยังบ่รวมมันตัวที่เฮาเทพื้นเฮือนอีกในเดือนนี้นะว่าจะซื้อกล้องใหม่ก็ งดไปซะก่อนแล้วก็บรณีเพิ่นก็อยากได้โดรนอีกบัดทีนี้สาวตาดำก็บอกว่าให้อดเอาก่อนเด้อเดือนนี้แบบทุลักทุเลแฮงอีหลีอีกอย่างเพิ่นก็อยากเฮ็ดห้องเก็บของให้สาวตาดำสาวตาดำก็เลยบอกว่าบ่พาวเฮ็ดก็ได้เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเดือนนี้จะไหวอยู่บ่
เดือนนี้เป็นเดือนที่ทุลักทุเลมากนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ ห้าพันหกร้อย นะ
จ้ะ
บอลนี่ซื้อคอยเย็นอีก หนึ่งพันห้าร้อย
นาน
แมนคอยเย็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็น้ำมันเครื่องอีก หนึ่งพัน นะครับ
นาน
รวมเป็นโอ้ยหลายตังค์อยู่นะครับ
จ้ะ
เดือนนี้ก็หมดไปเยอะนะครับ ส่วนห้องแต่งตัวก็รอไปก่อนเด้อนะครับ
จ้ะ
ไปโอเค คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะครับผมหลายท่านอยากรู้ว่า รถพี่เสือไปส่งซ่อม หกเจ็ดวันนี้หมดไปเท่าไหร่นะครับ
จ้ะ
ก็คือรถพี่เสือมันเป็นรถที่ อายุหลายปีแล้วเนาะเกือบยี่สิบปีนะครับ คือเราก็อยากซื้อ รถมือหนึ่งอยู่เราก็ดูกำลังตัวเองเนาะเพราะว่าเราก็ อยากขับรถกระบะ เราก็อยากได้สี่คูณสี่ด้วยอยาก อยากขนของด้วยถ้าออกมือหนึ่งเนี่ยโอ้น่าจะหลายปีนะครับบอลนี่
บ่แม่นของง่ายเด้อรถมือหนึ่งเด้อเพื่อจะหาเงินได้ห้าหกแสนนี่อู้บ่แม่นของง่ายตอนแรกสาวตาดำก็คิดอุกใจอยู่เพิ่นเว้าเพิ่นอยากได้รถมือสองก็พอแต่เพิ่นซื้อมาก็คิดไปคิดมามันก็ดีแบบหนึ่งเด้ล่ะเพราะว่าเพื่อเราจะเก็บเงินได้ห้าหกแสนเอารถมือหนึ่งออกมาขี่มันบ่แม่นของง่ายเพราะว่าอาชีพเราก็บ่แม่นว่าอาชีพสิเงินเดือนล้ำหลายอิหยังเพราะว่าเราก็เฮ็ดงานตามมันที่เห็นนี่ล่ะจ้ะเงินเดือนก็พอได้อยู่ได้กินบ่ได้หลายจนขั้นว่าออกรถมือหนึ่ง
อืม
<laughs> มือสองก็ดีไปแบบหนึ่งเด้อ
มือสองมันก็ดีอีกแบบนึงแบบว่า เราไม่ต้องส่งงวดแล้วก็เราต้อง
จ้ะ
ต้องซ่อมให้หมดนะต้องซ่อมทุกอย่างต้องเก็บทุกอย่าง
จ้ะ
แผงหม้อน้ำก็เปลี่ยนไปแล้ว ล้อนี่แหละสำคัญนะครับตอนนี้ล้อก็เราซื้อล้อมือสองมาเนาะ
จ้ะ
ช่วงนั้นก็ยังไม่มีตังค์นะครับซื้อมาล้อก็ หมื่นสาม ไปดู วันที่ผลิตล้อทีนี้ ประมาณเก้าปีนี่แหละบอลนี่โอ้ยขับรถ ไม่เกิน เจ็ดสิบแปดสิบนะครับเพราะว่าอายุล้อก็นานแล้วอยากเปลี่ยนแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเนาะ
จ้ะ
เอาแล้วค่อยว่ากันนะครับ
สรุปรถพี่เสือที่ยังบ่สมบูรณ์แบบก็คือล้อแม่นบ่
<laughs> เหลือล้อนะครับผมเหลือแค่ล้ออย่างเดียวนี่แหละ
<laughs>
ถ้าล้อโอเคก็ น่าจะขับได้ประมาณเก้าสิบอยู่นะครับ
จ้ะ
ไปโอเคคลิปนี้ก็น่าจะเป็น คลิปสั้นๆครับผม
มาเล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟังเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า ให้คอยสนับสนุนสาวตาดำกับบ่าวรันนี่ต่อไปเด้อ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ซอยหยังก็ซอยเบิ่งคลิปให้สาวตาดำก็ดีใจหลายๆแล้วล่ะจ้า
คือมาแจ้งให้ทราบว่าเราไม่ได้ไปไหนเพราะว่าเราไม่มีรถนะครับ เราไม่มี <laughs> เราไม่มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่จะพาเราไปเนาะ
จ้า
คือบอลนี่มีแผนการเดินทางอยู่นะครับณหลัง หลังหน้าฝน เรามีแผนที่จะไปเที่ยวอยู่
จ้า
ช่วงนี้ก็เก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์อย่างเดียว ตังค์ที่เก็บไว้ก็ ไปหมดแล้วเดือนนี้นะครับ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเก็บใหม่ อีกบ่โดนก็จะได้เกี่ยวข้าว เดี๋ยวรอขายข้าวแม่บอก
รอขายข้าวนะครับ
<laughs>
ไปโอเค ไปหาทานข้าวแล้วก็จะขึ้นไปนอนบ้านสวนเนาะ
จ้ะ
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สบายดีครับ
สบายดีจ้า
กินอะไรดีเรา
สาวตาดำซื้อหอยอันนั้นมาต้ม
อ๋อ เมื่อกี้แวะตลาดเนาะ
จ้ะ
ไป ทำเมนูแล้วก็ขึ้นไปนอนบ้านสวนเด้อนะครับ คิดถึงบ้านสวนแล้ว
<chuckles>